วันนี้มาทำช่องเซอร์วิสใช้เองกันครับ ตัวนี้เป็นแผ่นเฌอร่าเซาะร่องนะครับ ขนาด 3 นิ้ว หนา 6 มิลนะครับ เราจะตัดใช้แผ่นเก่านะครับ พอเราตัดมาเราก็จะแบ่งด้านละ 2 เซน 2 เซนตามขอบนะครับ เพื่อจะเอาซีลายที่เรามีไว้ตัดเอาไว้วางอย่างละครึ่งนะครับ ของซีลายจะได้ไป turn ข้างบนได้ เสร็จแล้วก็ตัดซีลายแล้วก็ mark จุดฉากของเรานะครับ เสร็จแล้วก็จับฉากแล้วก็ไปตัดทุกมุมเป็นฉากให้หมดนะครับ ตัวนี้ใช้กรรไกรก็ได้นะครับ แต่กรรไกรมันจะตัดแล้วไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ผมก็เลยใช้ลูกหมูตัด ให้มันเป็น 45 ตรงๆนะครับ พอเสร็จแล้วก็เอาไปวางไอ้คว้านแผ่นสักหน่อยนะครับ เวลาเรายิงสกรูมันจะได้จมๆง่ายๆ ไม่ต้องเวลาโป๊เก็บงานจะได้เก็บง่าย แล้วก็วางเป็น 45 แล้วก็ใช้แผ่นที่เราของเก่าวาง turn แล้วก็แบ่งซีไลน์ให้ได้อย่างด้านละ 2 เซนนะครับ เผื่อจะไว้วางข้างบนจะได้มีบ่าไว้รับแผ่นตัวข้างบน เราจะได้วางง่ายๆ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ เราทำใช้เองพอดี ไอ้แผ่นเฌอร่าตัวนี้มันจะฉาบไม่ได้ มันจะใช้ช่องสำเร็จรูปไม่ได้ เสร็จแล้วเราก็ไปเคลียร์พวกเหล็กซีไลน์อยู่ข้างบนนะครับ โครงตัวนี้มันจะแข็งนะครับ ผมเลยใช้ลูกหมูตัดนะครับ มันเป็นช้างเบอร์ 24 มันก็เลยแข็ง เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้ลายเดิม เดี๋ยวทาสีทาอะไรก็สวยนะครับ อาจจะมองไม่เห็นว่ามันเป็นช่องเซอร์วิสนะครับ ลองทำดูครับ